大家好สวัสดีค่ะลูกๆทุกคน วันนี้นะคะพบกัน EP 2 นะคะ EP 2 จริงๆแล้วเรียนภาษาจีนนะคะในประถมเนี่ยในระดับประถมหรือในระดับแรกเริ่มเราอยากให้ฝึกพูดก่อนนะคะถ้าใครสนใจจะเรียนเรื่องเขียนเป็นตัวๆนั้น น่าจะเป็นขั้นสูงอีกขั้นหนึ่งซึ่งครูรุ้งอาจจะมีแค่แนะนำในการเขียนบางตัวที่ให้พอรู้จักวิธีการเขียนนะคะหลักการเขียนที่พอเขียนง่ายเนาะเพราะว่า เอาพินอินให้ได้ก่อนการอ่านพินอินและการออกเสียง ภาษาจีนเป็นคำๆเป็นประโยคได้ชัดเจนก่อนสามารถพูด ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะอ่ะวันนี้ จริงๆเสียงยังไม่มาเนาะเพราะยังเจ็บคออยู่การพูดภาษาจีนมันเป็นสำเนียงเอ๋อหัวนะคะต้อง ใช้คอใช้เสียงค่อนบริเวณคอค่อนข้างเยอะใช้ กระบังลมหน้าอกประกอบไปด้วย นะคะเสียงอาจจะแผ่วไปบ้างในบางตอนแต่ก็จะพยายามนะคะอ่ะวันนี้เรามาทบทวนในเรื่องของการ แนะนำตัววันนี้แนะนำตัวหลายอย่างเลยนะคะ ตามไปชมกันเลยแหละคุณต้องฝึกพูดออกเสียงตามครูรุ้งด้วยนะช่วยกันช่วยกันตอนนี้ครูรุ้งเสียงยังไม่เต็มร้อยนะคะมาเลย ก่อนอื่นนะจ๊ะก่อนอื่นเรามาตกลงกติกาการเรียนภาษาจีนกันนะคะสิ่งที่ครูรุ้งอยากให้เราได้เรียนรู้เป็นหลักก็คือการ อ่านตัวพินอินได้นะคะการรู้คำศัพท์และสามารถนำไปใช้สนทนาได้ทีนี้ ภาพที่ครูรุ้งยกตัวอย่างให้มาเดี๋ยวครูรุ้งจะแปะไว้ให้นะคะแปะไว้ให้ในกลุ่มเรียนของลูกๆนะคะครูรุ้งเทียบไว้ให้หมดแล้วนะคะเช่น ตัว B เราออกเสียงว่าปอใช่ไหมปัวจำได้ไหมปอหรือปัวหรือเปอก็ได้จะเปอเพอเมอเฟอก็ได้นะคะ P ออกเสียงว่าพอหรือพัวก็ได้นะคะทำให้หมดแล้วช่องพยัญชนะมีช่องสระเสียงเดี่ยวเช่นตัวแรกตัว I ตัว I ออกเสียงว่า E ตัว U เราดูที่ช่องภาษาอังกฤษเนาะตัว U ออกเสียงว่า U เท่ากับสระอูนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็มีสระเสียงผสมครูรุ้งทำให้หมดแล้วสำหรับเทียบในการผสมคำนะคะเทียบในการผสมคำเราจะได้ผสมคำได้นะคะส่วนตัวจีนหน้าตาเป็นไงตัวจีนก็เป็นตัวสีแดงๆที่อยู่ข้างๆครูรุ้งเนี่ยตัวเนี้ยออกเสียงว่าช่งเหวิน ช่งเหวินแปลว่าภาษาจีนนะคะ ช่งเหวินแปลว่าภาษาจีนอันนี้คือตัวจีนแต๊ๆเลยบางทีถ้าเราไปเจอตัวจีนเนี่ยเราอ่านไม่ออกหรอกพอเราไม่รู้ใช่ไหมเราก็มาดูตัวคำอ่านข้างใต้ก็จะมีตัวพินอินที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะแถวที่2มันจะมีตัวแปลกๆตัวภาษาอังกฤษแล้วก็คำแปลภาษาไทยคำอ่านภาษาไทยใช่ไหมจะบอกว่าช่องที่เป็นช่องตัวแรกอ่ะ น้องดูบรรทัดคำว่าปอตัว B ปอตัว B แล้วก็เป็นตัวเขียนอย่างนี้ช่องแรกอ่ะมันเป็นช่องตัวพินอินสมัยยุคครูรุ้งสมัยครูรุ้งเป็นเด็กๆสมัยครูรุ้งตอนอายุ10กว่าตอนนี้ไปเรียนที่จีน เป็น ตัวพินอินแบบนี้ค่ะเป็นแบบโบราณค่ะยังไม่มีเอาภาษาอังกฤษเข้ามาเทียบคนที่จะเรียนภาษาจีนต้องเรียนแบบแถวแรกนะคะเรียนแบบแถวแรกช่องซ้ายสุดนะคะเห็นไหมจะเป็นตัวแปลกๆที่เรา ขีดอะไรเนี่ยอันนี้เป็นตัว พินอินสมัยคุณลุงแต่พอมาสมัยลูกปุ๊บ คนเริ่มเรียนภาษาจีนกันทั่วโลกก็เลยใช้ภาษาอังกฤษมาแทนที่มีตัว B ตัว P ตัว M ตัว B ออกเสียงว่าโป ตัว P พัวออกเสียงแทนพอพานนั่นเองเป็นต้นนะคะเห็นยังเห็นความง่ายของในยุคสมัยลูกหรือยังสมัยคุณลุงต้องมาจำตัวแปลกๆนะคะสมัยนานมาละ <laughs> เป็น20กว่าปีสมัย วัยรุ่นนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันกับการแนะนำตัวทักทายแล้วก็ฝึกอ่านไปด้วยแล้วก็ออกเสียงตามครูรุ้งไปด้วยนะคะไปเลยไปเลยไปเลย อีกนิดนึง <laughs> ลืมนึกได้เราต้องมีวรรณยุกต์จีนด้วยเมื่อกี้เรามีพยัญชนะแล้วใช่ไหมคะมีพยัญชนะ เปอเพอเมอเฟอเตอเทอเนเลเนี่ยแล้วเราก็มีสระและสระเสียงเดียวนะคะไว้ผสมคำกันครูรุ้งก็เทียบเป็นภาษาไทยให้แล้วทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์ถ้าเทียบกับของไทยก็คือพวก ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาพวกนี้เรียกวรรณยุกต์ในภาษาไทยแต่วรรณยุกต์เสียงในภาษาจีนการออกเสียงนะคะเขาจะเรียกเสียง1เสียง2เสียง3เสียง4สมมุติครูรุ้งยกตัวอย่างดูที่ตัว A เนี่ยตัว A ออกเสียงว่า R ก็คือสระ R R เสียงที่1ออกเสียงว่า R เสียง2จะเป็น R เสียง3จะเป็น R เสียง4จะเป็น R ฉะนั้น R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  4เสียงนะคะเวลาเขียนเป็นคำอ่านคุณลุงจะไม่ใช้วรรณยุกต์ ภาษาไทยเข้ามาเทียบนะคะเวลาเขียนกับอ่านไทยเพราะว่า ของไทยมันยากอะของภาษาไทยมีอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำนะคะบางทีอักษรต่ำจะไม่ใช้ไม้จัตวานะคะฉะนั้น ลูกๆต้องจำนะคะถ้าเสียงหนึ่งสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ดูที่รูปขีดจากซ้ายไปขวานี่คือเสียงที่หนึ่งเสียงหนึ่งจะเป็นเสียงหนึ่ง อาเสียงสองกระดกขึ้นนิดอา เสียงสามคล้ายๆเครื่องหมายถูกอา เสียงสี่ ฟิวลงมาอา อา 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 สี่เสียงแบบนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยลองผสมคำไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ครูรุ้งสอนด้วย แล้วฝึกพูด ฝึกสนทนา ฝึกออกเสียงรับประกันได้แน่นอน อ่ะ ไปเลยคราวนี้เราไปแนะนำตัวกันจริงๆจังๆแล้วไป ก่อนที่เราจะเริ่มแนะนำตัวเราก็ต้องมีการทักทายก่อนนะคะ ถ้าเราจะแนะนำตัวให้กับเพื่อนหนึ่งคนนะคะ เราจะใช้คำทักทายก่อนแนะนำตัว โดยใช้คำว่า你好你好แปลว่าสวัสดี แต่ถ้าแนะนำตัวให้กับคนหลายๆคนใช้คำว่า大家好大家好แปลว่าสวัสดีทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวอธิบายเลยนะ ทีนี้ลูกๆมาดูนะคะคำว่าสวัสดีซึ่งเราพูดกันอยู่แล้วนี่หาวนะคะ น้องดูที่ตัว อักษรจีนที่ครูรุ้งทำสัญลักษณ์ไว้อันนั้นคือตัวอักษรจีนแต๊ๆเลย อันที่สองก็คือที่เป็นตัวพินอินที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเครื่องหมายวรรณยุกต์อยู่ข้างบน ตัวนี้คือพินอินคือเป็นคำอ่านของ ตัวภาษาจีนที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคำว่าหนีที่แปลว่าเธอนะคะ จะมีด้วยตัว n ที่ออกเสียงว่าเนอแล้วก็ตัว i ออกเสียงว่า e เนอ เนอแทนด้วยนอหนู ตัว i เราออกเสียงว่า e เท่ากับสระ e เอานอหนูใส่สระ e นี่ แล้วข้างบนเป็นเสียงที่3นี่หนีหนีนี่เสียงเนี่ยมันมีอยู่4เสียง เสียงข้างบนเป็นสัญลักษณ์ที่3ใช่ไหมเราก็จะออกเสียงว่า หนี นี่หนีหนีนี่หนีเห็นคำว่าห่าว ตัวเฮอแล้วก็สระเอา a o ออกเสียงว่าเอาเฮอเอาเฮาสางเซิงห่าว เป็นเสียงสัญลักษณ์ข้างบนเป็นเสียงที่3ก็เลยเฮาเหาเห่าเฮาเห็นไหมมันมี4เสียงเฮาเหาเห่าเฮาแต่ข้างบนเป็นเสียงที่3เราก็หยุดที่เสียงที่3เฮาเหาเห่า คำนี้ออกเสียงว่านี่เห่าแปลว่าสวัสดี อันนี้คือลักษณะของ การผสมคำอ่านตัวจีนนะคะ วันนี้เราก็ต้องเรียนควบคู่กันไปทั้งการผสมคำอ่านพินอิน แล้วก็การฝึกพูดไปพร้อมกันนะคะนี่เห่าตาเจียเห่า คำนี้นะคะ ต้าเจียหาว อ่ะลูกพยายามไม่ดูตรงที่ครูรุ้งเขียนคำอ่านให้นะเรามาดูคำแรกคำว่าต้า จะมีตัว D กับตัว A ใช่ไหมคะแล้วก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่3เป็นเครื่องหมายวรรณยุกต์นะคะ D A D เราออกเสียงว่าเตอแทนด้วยตัวตอเต่าน้องก็เขียนมาต่อมาตัว A เท่ากับสระอา เตออาตาข้างบนเป็นเสียงที่เท่าไหร่ลูก สัญลักษณ์ที่1 2 3หรือ4เป็นเสียงสัญลักษณ์ที่4เราลองไล่ไปเลยนะ ตา ตา ตาตาฉะนั้นเสียงที่4ออกเสียงว่าอะไรคะออกเสียงว่าตา ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าตา เห็นไหมตัวพินอินเตอก็คือตัว D dog เนี่ยตัว D เราออกเสียงว่าเตอตัว A ออกเสียงว่า R ก็เป็นตานะคะและเสียงข้างบนเป็นเสียงที่4ตอนแรกเราฝึกใหม่ๆเราก็ไล่ไปก่อน นะคะไล่ให้ครบทุกเสียงเลยเราจะได้ฝึกไปในตัวด้วยนะคะตาตาตา ตาฉะนั้นคำนี้อ่านว่าตามาคำที่2ตัว J ตัว J ออกเสียงว่าไงโฉนดที่ครูรุ้งแปะไว้ให้ตัว J ออกเสียงว่า G เท่ากับจอจาน แล้วมาดูตัว IA IA น้องลองไล่ดูเลย IA นะคะครูรุ้งใส่ไว้ให้แล้วเป็นสระเสียงผสมนะคะที่แปะโพสไว้ให้นะคะ IA ที่เทียบเสียงไว้ให้ IA เท่ากับสระ เอีย ตัว I กับตัว A นี่คือออกเสียงว่าเอีย เอียฉะนั้น G กับเอียมารวมกันก็ออกเสียงว่าเจีย เจีย ข้างบนเป็นสัญลักษณ์เสียงที่1ใช่ไหมข้างบนเสียงนี้เป็นเสียงที่1ใช่ไหมคะที่อยู่บนตัว A ลองไล่ให้ครบสี่ก็ได้เจีย เจีย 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 แต่ว่ามันเป็นเสียงที่1เราก็ต้องออกเสียงว่าเจีย มาดูคำที่3คำว่าเห่าเห่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะ ตัว H ตัวนี้ออกเสียงว่าเฮ เฮ แทนด้วยตัวหอนกฮูก A เอาเท่ากับสระเอาก็คือเฮ เอาเฮาข้างบนเป็นสัญลักษณ์ เสียงที่3เราท่องไปเลยค่ะเฮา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 เสียงที่3ออกเสียงว่าเฮาเฮา เฮา ก็เป็นต้าเจียเฮา ต้าเจียเฮาแปลว่าสวัสดีทุกคนเห็นไหมค่อยๆไปทีละตัวทีละ step แบบนี้เนาะครูจะพยายามทำคลิปสั้นๆนะคะ <laughs> จะพยายามเนาะ อ่ะต้าเจียเฮาแปลว่าสวัสดีทุกคนต้าเจียแปลว่าต้าเจียแปลว่าทุกคนนะคะต้าเจีย คำต่อมานะลูก คำนี้เราจะเห็นบ่อยมากคำว่าวัว วัว วัวนั่นเองที่เอาเสียงวัว อูกับออมารวมกันนะอูกับออู วัวนะคะวัว แปลว่าฉันเจียวตัวมีตัว J ตัว I ตัว A ตัว O ตัว J ออกเสียงว่า G นะคะ G แทนจอจาน I A O I A O ก็คือสระที่ออกเสียงว่าเอียวเอียว G กับเอียวมารวมกันก็เป็น G เอียว G เอียวเจียว เจียวแล้วข้างบนเป็นสัญลักษณ์ เสียงที่เท่าไหร่ลูก1 2 3 4เป็นสัญลักษณ์ที่4เราไล่ไปเลยค่ะเจียวเจียวเจียว เจียว ฉะนั้นคำนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ เจียวออกเสียงว่าเจียวเพราะข้างบนเป็นสัญลักษณ์ของเสียงที่4นะคะเราเวลาเราเริ่มฝึกเนี่ยเราต้องเริ่มให้ครบทุกเสียงก่อนเราจะได้ชินนะคะ เสียงที่1เจียวเจียว เจียว เจียว ฉะนั้นเป็นเสียงที่4ออกเสียงว่าเจียวฉะนั้นตัวนี้คำนี้ออกเสียงว่า วัวเจียว วัวเจียวก็คือฉันชื่อ วัวเจียวรุ้งก็ได้ วัวเจียวตาต้าก็ได้ตามด้วยชื่อจริงก็ได้ วัวเจียวกฤษณศักดิ์ก็ได้นะลูกแล้วแต่เราจะใช้ชื่อเล่นหรือชื่อจริง วัวเจียว เจียวออกเสียงคือภาษาจีนมันจะออกเสียงยากเพราะมันต้องควบออกหลายเสียงจีเอียวเจียวเป็นเสียงยาวเจียววัวเจียว วัวเจียวคุณผู้ปกครองที่บ้านก็ฝึกไปด้วยเหมือนกันเนาะแต่เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะภาษาจีนไม่ยากเกินการเรียนรู้และเป็นวิชาเดียวที่ ใครเรียนก็ได้นะจ๊ะไม่จำเป็นต้องรอให้จบ อ่านป.6 ก่อนแล้วค่อยเรียนไม่จำเป็นบางครั้งคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนก็มาเรียนพร้อมเราได้เราจะเริ่มไปพร้อมๆกันนะคะดูที่ว่าใครตักตวงคำศัพท์ได้มากกว่ากัน 我叫ฉันชื่อต่อไปเดี๋ยวคุณลุงยกตัวอย่างเป็นแซ่นะคะแซ่หวัง <laughs> แซ่หวังเจ้าอย่าหวังอีลู 我叫หวังลี่หง หวังลี่หงนะคะเรามาดู我叫เมื่อกี้เรียนไปแล้วส่วนคำต่อมาหวัง W A N G วูออกเสียงวูวังวูกับวัง A N G ออกเสียงว่าอังวัง วังเป็นวังเหมือนหวังและเสียงที่สองนะคะวัง วังหวังเป็นหวังนะคะ 我เจียวกี่ได้แล้วนะ我叫หวัง มาดูตัวต่อไปตัว L กับตัว I นะคะค่อยๆสอน step แรกนะคะให้เข้าใจก่อนเนาะเดี๋ยวไปช้าๆก่อน ตัว L เราออกเสียงว่าเลอ เลอแทนด้วยตัวลอลิง ตัว I เจอบ่อยแล้วตัว I ออกเสียงว่า e เลอ e ลีทีนี้มาดูเสียงข้างบนเสียงข้างบนเป็นเสียงที่เสียงเท่าไหร่คะเสียง1 2เสียง3เสียง4เสียงที่เท่าไหร่เอ่ยเป็นเสียงที่4ข้างบนเป็นสัญลักษณ์เสียงที่4เราออกเสียงนะลี หลี หลี ลี่ ลีหลี หลี ลี่ฉะนั้นคำนี้ออกเสียงว่าลี่อ่ะวอวัวเจียวหวงลี่ต่อมาคำสุดท้ายตัว h ออกเสียงว่าเฮอ แล้วก็เท่ากับฮอนกฮูกแล้วก็ตัวนี้ O N G O N G ออกเสียงว่าอะไรเอ่ยมีอยู่ในโน้ตที่ครูรุ้งแปะไว้ให้แล้ว O N G เท่ากับสระที่ออกเสียงว่า อง องฉะนั้นเฮอตัว h ออกเสียงว่าเฮอใช่ไหมคะบวกกับ ong ที่เป็นสระองนั่นแหละ เฮอองฮง ฮง ข้างบนเป็นเสียงที่ สองลองดูนะฮง หง หง ห้อง ฉะนั้นคำนี้มันเป็นเสียงที่สองแล้วก็เอาใหม่ ฮง หงเสียงที่สองออกเสียงว่า หงแล้วก็ออกเสียงนี้เลยหงคำนี้อ่านว่าหงนั่นเองนะคะ วัวเจี้ยว หวังลี่ หง ฉันชื่อหวังลี่หงนั่นเอง ประโยคต่อมาก็คือการบอกอายุนะคะการบอกอายุ มีอยู่กี่พยางค์1 2 3 4 5ดูตัวเลขนะคะตัวเลขดูตัวเลขก่อนตัวเลข30คุณลุงยกตัวอย่างมาเฉยๆนะคะ30ก็คือเป็นจำนวนตัวเลขของเราตอนนี้เด็กๆนึกอายุของตัวเองไว้ก่อนตอนนี้5ขวบ6ขวบ7ขวบ8ขวบ10ขวบ11ขวบ12ขวบแล้วแต่ทุกคนจะมีตัวเลขอยู่ในใจและอายุเป็นภาษาจีน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวเลขทุกคนได้อยู่แหละมา ปีนี้ฉันอายุเท่าไหร่นะคะจะพูดเป็นภาษาจีนว่า คำแรกเราได้เราเห็นและเห็นตัวนี้ปุ๊บถึงแม้ว่าเราจะเขียนไม่ได้แต่เราก็อ๋อคำนี้มันแปลว่าฉันออกเสียงว่าวัว วัวต่อไปคำที่สองตัว J ตัว I ตัว N ตัว J นั่นออกเสียงว่า G ตัว J ออกเสียงว่า G แทนจอจาน I N I N ออกเสียงว่า in G กับ in มารวมกันออกเสียงว่าจิน จิน ข้างบนตัว I เป็นเสียงที่หนึ่งก็เป็นธรรมดาเนาะถ้าเป็นสี่เสียงก็จิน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 แต่นี้เป็นเสียงที่หนึ่งออกเสียงสามัญเลยธรรมดาจิน 我今ต่อไปคำที่สามแปลว่าปีนะตัวนี้ เหนียน ออกเสียงว่าเหนียนนะ ครูรุ้งจะสอนอ่านนะ มีตัว n ตัว i ตัว a ตัว n กับ i ทุกคนต้องมีคัมภีร์เทวดาที่ครูรุ้งแปะโพสไว้ให้นะ แปะไว้ให้แล้วทุกกลุ่มเรียนเนาะอ่ะมีตัว n ออกเสียงว่าเนอ เนอแทนด้วยตัวนอหนู ต่อมา ian เท่ากับสระเอียน เนอกับเอียนมารวมกันเป็น เนอเอียน เนอเอียนก็เป็นเนียน เป็นเนียน เห็นไหมเนอกับเอียนมารวมกันเป็นเนียน เห็นไหม เนียน ออกเสียงว่าเนียนมาดูข้างบน เป็นสัญลักษณ์เสียงที่เท่าไหร่ สัญลักษณ์เสียงที่สองเราก็ลองไล่ไปก่อน เนียน เหนียน เนียน เนียน ถ้าเสียงหนึ่งจะออกเสียงว่า เนียน เสียงสองเหนียน เสียงสามเนียน เนียน อ่ะ เหมือนอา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 นั่นแหละ ฉะนั้นอันนี้ออกเสียงว่า เหนียน เสียงที่สองเหนียน我今年ต่อไป30 3ก็คือ三十三十ก็คือ30三十30ต่อมาตัวสุดท้ายแปลว่าอายุสุย สุย ตัว s ตัว s ซือซือธรรมดา ui ออกเสียงว่าอุยซือกับอุยมารวมกันเป็นซุยซุย และเสียงที่สี่ซุยสุยสุยซุย ฉะนั้นคำนี้ออกเสียงว่าซุยนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ ลองดูนะคะ พูดเต็มประโยคว่า我今年35岁ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นของตัวเอง ดมยาไปแล้ว <laughs> จะเป็นลม วันนี้ประชุมหลายแมตช์ อ่ะ我今年ต่อไป 30 ให้เปลี่ยนเป็นเลขอายุของลูกเอง สมมติ 8 ขวบ 8 เลข 8 ภาษาจีนว่าไงลูก ไล่ไป เลข 8 เลข 8 ว่าไงคะ ปา ปา ก็เปลี่ยนเป็น八岁八岁ก็คืออายุ 8 ปี 8 ขวบนั่นเอง ฉะนั้นอ่ะ อันนี้ท่องพูดใครพูดมาเลยนะ ส่วนครูรุ้งก็จะเปลี่ยนเป็นอายุของตัวเก่า เป็นอายุ 45 4 ก็คือ四 10 ก็คือ十 5 ก็คืออู่ ฉะนั้น 45 ก็คือ四十五เห็นไหม ตรงตัวง่ายไหมภาษาจีน เห็นไหมเขามาเรียงต่อกัน อ่ะ我今年45岁อ่ะ อันก็จะเป็น อายุใครอายุมันนะอ่ะซ้อมพร้อมกันหนึ่งอายุใครอายุมันนะอายุตัวเก่านะลูกหนึ่งสองสาม我今年45岁ครูรุ้งพูดไปแล้วว่าครูรุ้งอายุ45เนาะลูกๆล่ะ一二三四五六七八九十นะคะ10 11ก็คือเท่าไหร่11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17อ้าวคงไม่มีใครเกิน15เนาะโรงเรียนเรา อ่ะโอเคทบทวน อ่ะ大家好大家好ไปแล้วเนาะแล้วก็我叫我今年45岁สามประโยคแล้วเช้าวันนี้ลองไปทบทวนเดี๋ยวชั่วโมงหน้า EP 3 มาต่อกันเรื่องเชื้อชาติ ฉันเป็นคนไทยบ้านฉันอยู่เชียงใหม่ ฉันเรียนที่นั่นที่นี่แล้วก็จะมารู้จักค่อยๆเป็น step ไปนะคะ แบบนี้เนาะก็จะเยอะหน่อยเนาะค่อยๆสะสมไปไม่เป็นไรย้อนมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะอ่ะ ประโยคนี้ฉันอายุ อ่ะสมมติถ้าฉันอายุ อัน7ขวบจะพูดว่าไง7ภาษาจีนก็คือชีก็เป็น我今年7岁ไม่ยากเลยใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวคราวหน้ามาทบทวนกันต่อแล้วไปเรื่องต่อไปนะคะค่อยๆไปทีละเล็กทีละน้อยสะสมเอาให้แม่นบ๊ายบาย再见再见。